สวัสดีครับคุณผู้ชม เราเจอกันอีกแล้วกับรายการ MAKITA TOUR อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว วันนี้ผมอยู่เลียบถนนสุวินทวงศ์วันนี้เอาใจชาวจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่ร้านอมรสินเจริญ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูว่า ภายในร้านอมรสินเจริญเนี่ยมีสินค้า Makita ที่น่าสนใจอะไรบ้าง แล้วเหมือนเดิมวันนี้ ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ คุณต่อสุดหล่อของเราเจ้าของร้านเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปคุยกับคุณต่อ ว่าในร้านอมรสินเจริญเนี่ยคุณต่ออยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับร้านบ้าง ตามผมเลยครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ภายในร้านอมรสินเจริญแล้วเหมือนที่บอกคุณผู้ชมว่าอมรสินเจริญมีการนำเครื่องมือทุกหมวดกลุ่มงานเนี่ยมาไว้ที่นี่ที่เดียวคุณผู้ชมโซนแรกที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยคือกลุ่มงาน power tool ซึ่งเป็นกลุ่มงานเครื่องมือช่าง ในโซนนี้จะเป็นในโซนของเครื่องมือแบตเตอรี่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น สิบสอง โวลต์ สิบแปด โวลต์ หรือ สี่สิบ โวลต์ แต่ถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาเครื่องมือที่มีสายอยู่ หรือถ้าเป็นในส่วนของ เอ็ม ที Series อมรสินเจริญเนี่ยก็มีให้ผู้ชมเลือกซื้อและเลือกหาเนี่ยเยอะไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกัน นอกจากนั้นนะคุณผู้ชมภายในร้านยังจะมีในส่วนของกลุ่มงานอื่น ที่ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มงานสวน งาน cleaning หรืออุปกรณ์เสริมพวก accessory คุณผู้ชมมาที่เนี่ยคุณผู้ชมได้สินค้ากลับบ้าน มีให้คุณผู้ชมเลือกเยอะมากๆ และอีกโซนหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมคือกลุ่มงานแคมปิ้งคุณผู้ชมใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ ต้องการอุปกรณ์ที่จะเอาไปออกแคมป์ออกท่องเที่ยวไปพร้อมกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมมาที่เนี่ยคุณผู้ชม ได้ของกลับบ้านและไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ผมอยู่กับคุณต่อคุณต่อสวัสดีครับผมเดี๋ยวคุณจะขออนุญาตคุณต่อแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึง
สวัสดีครับ ครับผมต่อนะครับร้านน้ำมันสินเจริญครับ
แว็บแรกที่เห็นคุณต่อผมบอกเลยว่า
ครับ
ผมแปลกใจมาก ถ้าเกิดว่าผมมองในมุมมองของผู้ประกอบการเครื่องมือช่างเนี่ยผมก็จะนึกถึงเฒ่าแก่อาเฮีย
ครับ ครับ
อาม่าหรืออะไรอย่างนี้แต่วันนี้ที่ผมเจอคุณต่อคือคุณต่อ อายุน้อยมากและยังเป็นหนุ่มมากผมอยากถามคุณต่อว่า
ครับ
ทำไมคุณต่อเนี่ยถึงเลือกที่จะทำเกี่ยวกับธุรกิจเครื่องมือช่าง
ครับ
ซึ่งคุณต่อมีมุมมองกับมันในรูปแบบไหนอ่ะ
มีร้านที่ทางกรุงเทพคุณพ่อผมเปิดอยู่
อืมครับ
เสร็จแล้วเรียนจบมาแล้วมีที่อยู่นี้คุณพ่อเขาก็เลยให้มาอยู่นี้
ครับ
โดยไม่มีไม่มีฐานลูกค้าอะไรเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถามว่าสนใจเครื่องมือช่างในการเปิดไหมก็
อืม
เหมือนเอามาต่อยอดมากกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตในคลิปผมขอเรียกพี่ต่อแล้วกันนะเป็นพี่ต่อพี่ต่อผมอยากถามหน่อยว่าร้านอมรสินเจริญเนี่ยครับ
ครับ
เปิดกิจการมานานหรือยัง
ก็จริงๆแล้วถ้าจดบริษัทนะครับก็จะจดมาตั้งแต่ปีห้าแปดแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเป็นร้านค้าร้านอมรสินเจริญ
อืม ครับ
ประมาณปีกว่าๆแล้วก็เหตุผลที่เปลี่ยนจากร้านค้าเป็นบริษัทครับก็คือ
อืม อืม
โรงงานแถวนี้เยอะ
อืม
จดเป็นบริษัทดีกว่าเพราะลูกค้าที่เข้ามาถามมีแวดไหมมีแวดไหมเราไม่มีเราก็
อืมก็ส่วนมากจะเป็นแนวบริษัทซะมากกว่าที่เข้ามาซื้ออ๋อ
ใช่ใช่ ก็เลยจดบริษัทกันสองคน
อืม
ครับ
แต่ผมก็เห็นว่า ในร้านของอมรสินเจริญเนี่ยก็มีสินค้าของ Makita เยอะมากมาจริงๆ
ครับ
ผมว่าถ้าเป็นคนทั่วไปหรือจะเป็นช่างหรือว่าเป็นระดับบริษัทเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยผมก็ว่ายังไงลูกค้าก็ได้สินค้ากลับไปแน่นอน
ก็ถึง
ใช่ไหม
ไม่ได้ในตอนนี้ก็สามารถสั่งให้ได้ซึ่งมันก็ไม่ได้นาน
อ๋อสามารถสั่งได้คือถ้าลูกค้ามีความต้องการสินค้าตัวไหนก็คือมาที่ร้านได้เลย
ครับ ครับ มาที่ร้านได้เลยครับ
ก็บอกกับทางร้าน
ครับ
ว่าเออลูกค้ามีความต้องการสินค้าตัวนี้ product ตัวนี้
ใช่ครับ
ทางร้านก็จะจัดสรรหามาให้เลย
ใช่ครับ
อืม
ขอระยะเวลาประมาณวันถึงสองวันอะไรมาเนี่ยครับสิ่งที่เราเจอปัญหา
อืม
อยู่เยอะมากๆเลยสำหรับลูกค้านะครับก็คือเรื่องงานซ่อมพังแล้วไม่รู้ไปซ่อมที่ไหน
ครับ อืม
หลายๆที่ก็จะบอกว่ามีประกัน
อ๋อ <laughs> ครับ
<laughs> มีประกันแต่เขาไม่บอกว่าพอมีประกันแล้วต้องไปที่ไหน
ครับ อืม
กลายว่าผมก็แค่ ช่วยคนที่ต้องการซ่อมแน่นอนครับผมว่ามันไม่คุ้มค่าหรอกแต่ว่าเราแค่สร้างจุดเด่นออกมาว่าทำไมต้องมาซื้อที่เราต้องมาซ่อมที่เราอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ครับ อืมก็คือที่ร้านจะมีศูนย์ซ่อมด้วย
ใช่ครับใช่
อ๋อก็คือถ้าคุณผู้ชมถ้าเครื่องมีปัญหาหรือมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยทางร้านอมรสินก็จะเป็นศูนย์ซ่อมให้ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือถ้าคุณผู้ชมเจอปัญหาหรืออะไรวิ่งมาที่ร้าน ได้เลยทางร้านจัดการให้หมดเลย
ครับแล้ว ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าหลังการขาย
ครับ
เราก็ดูแลให้นะครับก็คือเรื่องงานเคลมหรืองานซ่อมถ้าอยู่ใน warranty เราก็เคลมให้
อืม ครับ
ขอให้มันมีใบละเสร็จใบรับประกันมาเดี๋ยวดูแลให้ครับ
<laughs> โอเค
ของร้านผมนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าแล้วก็มีอ่าก่อนการขายแล้วกันก่อนการขายคือการ
<laughs> โอเค
แนะนำสินค้า test หรือ
ครับ
demo
อืม
ผมก็ประสานงานผ่านไทยเสงแล้วก็เข้าไปหาตามหน้างานต่างๆให้
ถ้าในมุมมองของพี่ต่อนะครับที่มีต่อแบรนด์
ครับ
Makita เนี่ยพี่ต่อมีมุมมองแบบไหนบ้างกับทางสินค้าแล้วก็บริการของทาง Makita เอง
มีมุมมองแบบไหนใช่ไหมครับก็ถามว่า
ใช่ครับ
Makita ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับคนรู้จักเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศอยู่แล้วแหละถ้าซื้อเครื่องเครื่องมือครับก็คิดถึง Makita ก่อนถูกต้องไหม
ครับ อืม
ผมว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งตั้งนานแล้วไม่ใช่สมัยไม่ใช่สมัยผมเนาะตั้งแต่สมัยสามสิบสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วน่าจะเป็นอย่างนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะแต่มันก็ต้องแข่งขันสูงหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม <laughs> ครับ อืม <laughs> โอเค ครับผม
ครับ
อ่ะสุดท้ายพี่ต่อผมอยากให้พี่ต่อฝากร้านอมรสินหน่อยว่าลูกค้าจะสามารถเข้ามาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้ยังไงหรือว่าพี่ต่อมีช่องทางติดต่อออนไลน์ยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่ต่อบอกคุณผู้ชมนิดนึง
ครับ การเดินทางก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ถ้ามาจากตัวเมืองฉะเชิงเทราครับออกจากตัวเมืองมาประมาณสิบโลร้านอยู่ซ้ายมือเลยหรือถ้ามาจากมีนบุรีอะครับออกห่างจากมีนบุรีมาประมาณยี่สิบกิโล ก็จะถึงผมเลยแต่จริงๆแล้วสามารถ search ใน Google Map ได้เลยครับว่าอมรสินเจริญสำนักงานใหญ่จะขึ้นเลยครับแล้วก็ถ้าจะติดต่อทาง
อืม
ไลน์นะครับทาง ไลน์นะครับอ่าเป็น ไลน์ Office ซึ่งจะเป็น S I A M C P T search เนี้ยครับมันจะขึ้นเลยสามารถปรึกษาเรื่องนั่นแหละครับก่อนการซื้อหรือราคางานซ่อมปรึกษาในนั้นได้เลยครับจะได้ไม่ต้องเดินทางมาส่วนเบอร์โทรติดต่อนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ครับแล้วก็อีกช่องทางนะครับแฟนเพจนะครับ เอ เอ็ม ซี Power ทู นะครับในแฟนเพจ Facebook นะครับ
ลูกค้าคนไหนสนใจก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางทีมงานอมรสินพร้อมยินดีที่ให้บริการลูกค้าแน่นอน
ยินดีครับ
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ต่อของเรามากๆเลย
ครับผม
นะพี่ต่อขอบคุณมากจริงๆครับผม
ขอบคุณครับ
อ่ะสุดท้ายคุณผู้ชม อย่าลืมช่องทางติดต่อ Makita ของเรา Makita Thailand Official ส่วนคลิปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนจังหวัดอะไร ร้านค้าอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Makita ทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ